Hello สบายดีสวัสดีค่ะ มาพบกับสาวอนอีกแล้วเนาะทุกคนมื้อนี้เนาะสาวอนจะพาทุกคนมาเบิ่งโรงงานปลากระป๋องปลาทูน่าในเมืองไทยเพิ่นผลิตแนวใดเนาะอ่าที่เพิ่นส่งขายอยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็มีอยู่ในประเทศลาวเฮาเนาะอ่าแล้วก็ตามห้างสรรพสินค้าตามห้างค้าทั่วไป ตามตลาดจังซี่นะทุกคน คือคนลาวนิยมกินเนาะ และเราก็มีแต่เคยกินปองปลาซีเล็กทูน่าทุกคน มีแต่เคยกินบ่ฮู้ว่าเพิ่นผลิตแนวใด แล้วมื้อนี้เนาะเราจะได้มาเห็นอยู่ในคลิปนี้เนาะก่อนอื่นเนาะสาวอนก็ต้องขออนุญาตเด้อเจ้าของคลิปแล้วก็อ่าบุคคลในคลิปนำหรือที่สาวอนเอาคลิปมา reaction แบบนี้เนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี่ด้วยนะคะ สาวอนจะขออนุญาตเนาะคัดลอกลิงก์ไว้ด้านล่างเผื่อทุกคนอยากไปเบิ่งคลิปเต็มๆหรือไปกดติดตามช่องของเพิ่นได้เลย สาวอนขออนุญาตเนาะเผยแพร่คลิปนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นได้ฮู้เป็นความรู้ว่าอ่าเพิ่นผลิตแนวใดโรงงานประเทศไทยเป็นแนวใด ไปเบิ่งในคลิปพร้อมๆกันเลยไปกันเลยทุกคน let's go
และตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่ที่โรงงาน Select Tuna
เย
ที่ทุกคนรู้จักกันนะคะ
้
เพราะว่ามันเป็นแบรนด์ที่แบบว่ามีมานานมากแล้วทุกคนและนี่ก็คือโรงงานของเขาเลย ใหญ่มาก
โอ้โห
ยาวไปถึงนู่นป่ะทุกคนเราไปดูดีกว่าว่ากว่ามันจะมาเป็นแบบปลากระป๋องที่เขาขายกันปลาซูเปอร์นะคะ
ว้าว
ตามสะดวกซื้อต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไง
อืม ไปกันเลย
อยู่ดีๆก็เปลี่ยนร่างมาเป็นร่างนี้
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมไปดูนะคะ ว่ามันเริ่มยังไงนะ
คือมาตรการที่นี่ค่อนข้างหนาแน่นมากนะดูดูดูซะก่อนว่าชุดนี่เนียบมากนี่คือเราจะขอเขาเอาชุดนี้กลับบ้านไปด้วยเป็นของที่ระลึกได้ไหมฮะ
อืม
ได้เหรอ
งี้เป็นงี้แปลว่าไม่ให้บริษัทไทยรวมสินพัฒนาอุตสาหกรรมจำกัดชื่อยาวเหมือนกันนะครับแกเป็นใครเนี่ย
แล้วแกเป็นใครไม่คุ้นเลยนะตอนนี้เราเหมือนมาทัศนศึกษาเลย หัวเขียวนี่คือคนที่แบบว่า
แมลงวันหัวเขียวสีเขียวคือพวกคนที่มาเป็น visitor ส่วนสีแดงเนี่ยจะเป็นแบบว่าคนที่ทำงานที่ในนี้
สิ่งแรกเลยที่ได้รับรู้นะคือกลิ่นกลิ่นปลาเลยเนาะ
แต่ไม่ได้แบบเหม็นขนาดนั้นนะคือมันเป็นกลิ่นแบบไม่รู้ว่าปลาเฉยอะ
อันนี้คือปลาหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้มันมาจากไหนเหรอคะ
ปลาทูน่า
ปกติว่าปลาจะมาจาก Western Pacific Ocean
คือฝั่งตะวันตก
อ๋อ คือคละกันมา
ใช่ค่ะ
เป็นปลาทูน่าหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นปลาทูน่าปกติที่นี่จะอยู่ประมาณ
โอ้โฮ
ห้าร้อย ตันค่ะ
ห้าร้อยตันห้าร้อยตันเลยนะทุกคนเยอะมาก
ว้าว โอ้ โอ้โฮ
เขามีน้ำอะไรด้วยนะทุกคน
เออมันฆ่าเชื้อนะฮะ
ล้างล้างเท้าเนาะ
นะคะปลาลงแล้วก็จะผ่านสายพานแล้วก็ลงไปตรงนั้นคัดไซส์ปลา อ๋อ ปลาจะลงตรงนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ ปกติปลาเราจะลงตรงนี้นะคะปลาพอปลามาจากท่าเรือหรือว่ามาจาก
อ่า ดูปลาใกล้ๆได้ไหมคะได้ค่ะได้
ตู้คอนเทนเนอร์นะคะ
เพราะว่ารถคันนี้ขนปลามารอบละถึงสามตัน
โอ้โฮ
เยอะมาก มันเป็นปลาหลายๆชนิดค้ากันมานะเป็นปลาทูน่าหมดเลยแต่คนละสปีชีส์สายพันธุ์
อ๋อ ว้าวอุ้ย โอ้โห แบบปลาแช่แข็ง
ปลามันแช่แข็งมากี่องศา
ประมาณลบสิบแปด
โอ้
แข็งมากเลย
เย็นมากคือมันแข็งเป๊กเลย
ใช่ค่ะใช่
แต่พอตอนที่เราเอาไปทำลงก่อนลงกระป๋องเราก็ต้องทำให้มันแบบว่าไม่เย็น
ใช่ค่ะ
สุกเหรอคะ
ก่อน
อันนี้คือทำความเย็นเพื่อให้มันอ่าสดเก็บความสดตลอดถูกไหมอ่า
อืม โอ้โห
นี่รถเขาทำแอร์ได้เย็นกว่าบ้านกูอีกเนี่ย และนี่ก็คือสีหน้าของผู้ที่กำลังรอปลาทูน่าอยู่
เขาเรียงตัวกันเพื่อที่แบบจะแยกชนิดปลานะ
อ่านี่คือวัดไซส์วัดไซส์แล้วก็แยกชนิดปลาด้วย
อืม
เพราะว่าปลาปลาจะมีหลายชนิดมากนี่ตรงนี้เลย
เนี่ยทุกคน นี่นี่ นี่คือชนิดที่มีในวันนี้ทั้งหมดของเขานะ
สายพันธุ์ที่เขาเอามานะทุกคนจะมี skipjack yellowfin bigeye albacore
คือปลาทอดตัวใหญ่แน่นๆเลย
โอ้ทุกคน
หนักแล้วมันดูแตกอ่ะพี่เขาจะแยกออกได้ไงหรออยากรู้อ่ะ
ป๊าด
แต่ตอนนี้คือเสียงดังมากเพราะปลามีน้ำหนักเยอะแล้วมาเจอกับว่า
อันนี้พี่จำแนกตามสายพันธุ์เหรอคะ อ๋อพี่รู้ได้ไงอ่ะ
ฟังไม่ได้ยินเลยกู
<laughs>
ทุกคนอันนี้เป็นปลาตัวใหญ่สุดที่ชื่อว่าอะไรนะอัลบาร์
อ่าปลาวาฬเฮ้ย
เฮ้ย
อยู่ดีก็เปิดเอง
เฮ้ยมันจะ
เฮ้ย
อะไรยังไงอ่ะเราต้องยังไงเราต้องหลบไหม
ดูนะฮะดูความแม่นของเขานะฮะ
น่ะเขากดดันละ
จึกเดียวเสียบติดเลยนะฮะดูนะฮะแม่นมากนะครับคนนี้ตัวตึงแห่งบริษัทซีเล็กทูน่า ครั้งเดียวเข้าเลย นี่ นะฮะหล่อเลยพี่หล่อเลย
อุ้ยดูหางนี่
โอ้
โอ้ย
โอ้ใหญ่มากทุกคนใหญ่มาก
โอ้
โอ
โอ้ให้ญ่มากนี่คือมืออ่ะนี่มันปลายักษ์แล้วทุกคน
ป้า ว้าว
ประมาณหกสิบโลค่ะ
ฮะ
โอ้ คนตัวใหญ่ทุกคนหนึ่งเลยเนาะ
โอ้ใหญ่กว่าสาวอนอีก
หนัก หนักเท่ากับคนอ่ะ
หกสิบโลคุณนะ ป๊าด
ทุกคนเรากำลังจะเข้าโซนปลาสดนะคะ เขาก็จะมีการลูดสิ่งสกปรกออก
เฮ้ยเจ๊เจ๊
โอ้
จักรจีอะเนี่ยจักรจี
<laughs>
เอาไปรูดผมแล้วออก
<laughs> ป้าเพื่อความสะอาดนะเนาะโรงงานเมืองไทยพุ่นนะ
อ๋อต้องล้างมือก่อนเข้านะฮะ
ป้าความสะอาดต้องยืนหนึ่งต้องมาก่อนเนาะ
อ๋อ ล้างมือสะอาดแล้วค่อยเช็คโทรศัพท์ว่ามีใครแชทมาหรือเปล่า ก็เข้าไลน์ไง ขั้นตอนการฆ่าเชื้อเยอะมากครับดูความสะอาดสุดๆนะครับก่อนจะเข้าไลน์ดูดิ
โอ้โห สะอาดแฮง นี่เนาะโรงงานได้มาตรฐานโรงงานเมืองไทยทุกคน
ตรงนี้คือการละลาย ปลาปลาแข็งๆนะทุกคนจะทำให้มันนิ่มลงนะคะ
อืม
พอปลานะคะ ออกมาจากห้องเย็นแล้วอ่ะเขาก็จะเอาปลามาละลาย้นะคะ
โอ
ในน้ำแบบอุณหภูมิปกติอืม
ให้เนื้อมันกลับมาสดอีกรอบที่แบบว่าไม่ได้มีความแข็งอะไรเหลือแล้ว
ใช่
โอ้กรีดทองเนี่ย
แล้วเราก็จะทำการผ่าท้องควานไส้ของปลาทูน่านั้นออกมาค่ะ
ตัดไส้ไส้พุง
ใช่
ที่นี่พนักงานมีประมาณ
อ๋อ
แปดพัน คน
ใช่
ว้าวแปดพันคน
ยอดอ่ะ
ต่อมานะเขาก็จะเอาปลาไปอบค่ะทุกคนแล้วก็มาขูดสะอาดนะคะ ขูดพวกหนังพวกแบบเกล็ดอะไรต่างๆออก
อืม
เยอะมากทุกคน
อืม มันเยอะมากคนดูดิเขาทำเป็นแบบว่าดูดูแบบน่ากินมากอะ
หุยอุ้ยเพิ่นเฮ็ดแบบนี้เลยทุกคน
เนื้อขาวเลยเนาะ
สุดยอดมืออาชีพมาก
ป๊าด
เล่นกับมือโอ้นี่คือวันหนึ่งต้องขูดปลากี่ตัวกี่คนคิดดูดิ
ป๊าดคนหลายแฮง
ก็คือห้าพันห้าห้าร้อยตันอันนั้นเลยใช่ไหมคะ ก็จะมาขูดตรงนี้
อ่าเพื่อเตรียมลงกระป๋อง
ใช่ขาวมาก
อ๋ออุ๊ย
ไม่เหลือแบบหนังแล้วนะคะ เขาก็จะมาเรียงไว้เพื่อไปใส่ในกระป๋อง
นอกจากจะว่าชั่งน้ำหนักก่อนแล้วก็ใส่ตามจำนวนน้ำหนักที่เซตไว้ที่เราเห็นแหละขั้นตอนทำเขาเยอะมาก
ปลาที่เลื่อนมาใช่ไหมทุกคนก็จะถูกยัดเข้าไปในกระป๋องแบบนี้เลย
อืม โอ้โฮ
แล้วมันก็จะกลายเป็นชิ้นเล็กๆเว้ย
โอ้
เฮ้ยแต่ชิ้นใหญ่มากเลยนะอันเนี้ย วันหนึ่งได้กี่กระป๋องเหรอคะ
โอ้โฮ สองล้านกระป๋อง
สองล้าน
วันละสองล้านกระป๋อง
เยอะมาก
อุ๊ย
สังเกตปลาเขาจะไม่ใช่ชิ้นเล็กๆอ่ะ
ว้าว
จะเป็นแบบชิ้นแบบเป็นชิ้นเป็นอัน
โอ้
ใช่คือเป็นเนื้อเนื้อแน่นๆเลยนะฮะเป็นการชั่งดูว่ามันตรงไหมนะทุกคนจากน้ำหนักที่ใช้เครื่องวัดไว้คือใช้คน คิว ซี อีกรอบหนึ่ง
โอ้
นี่แล้วเขาก็จะมาใส่น้ำเกลือนะคะ อันนี้เป็นรสแบบว่าทูน่าในน้ำเกลือ
อ๋อ ใส่น้ำเกลือ
ดูดีอ่ะดูดี
น่ากินมากทุกคนมาดูสะอาดบริสุทธิ์สุดๆเลย น่ากินอ่ะ
คือเมื่อกี้ผมถามเขานะว่าแล้วถ้าเกิดเป็นพวกน้ำมันอะไรเงี้ยจะเป็นยังไงเขาว่าก็คือในเครื่องนี้เลยเนี่ยดูมันสามารถแบ่งได้เว้ยว่าจะใส่น้ำแร่น้ำเกลือน้ำมันอะไรเงี้ยเลือกได้ซึ่งถ้าเกิดใช้น้ำมันอ่ะมันจะออกท่อนี้แต่วันเนี้ยขบวนการผลิตของวันเนี้ยตอนเนี้ยเขาเซตเป็นน้ำเกลือไว้
อืมโอ้ทุกคนพู้นน่ะว้าวโอ้เฮ้ย
ขั้นตอนต่อมานะทุกคนหลังจากที่เราแบบว่าแพ็คทูน่าเข้ากระป๋องเรียบร้อยแล้ว
คักเนาะ
เขาก็จะเอามาทำการอบค่ะฆ่าเชื้อนะคะ ทุกคนในตู้นี้เลย
โอ้โฮ
อ่า
เฮ้ย
ก็คือตู้กระสวยอวกาศ
นี่ คือความมาตรฐาน
ใช่ ส่งไปดาวอังคาร
เชื่อมั่นได้เลยเนาะโรงงานเมืองไทยว่าแบบสะอาดจริงสุดยอดสินค้าผลิตภัณฑ์ไทยเนาะ
ตู้นี้จะทำการฆ่าเชื้อนะคะ ทุกคนทำให้เราสามารถเก็บแบบว่าอาหารกระป๋องอะไว้ได้นานเว้ยโดยที่ไม่ต้องผ่านอ่าสารกันเสียสารกันบูดอะไรเลย ซึ่งเมื่อก่อนเราคิดว่าแบบว่าอาหารกระป๋องยังไงก็ต้องใส่สารกันบูด
อ่า
แต่ว่า
แต่จริงๆไม่ใช่บางยี่ห้อก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่าซีเล็กทูน่าไม่ใช่
อืม
อ่
อ๋อ
เพราะเขาเคยโฆษณาบอกเลยว่าไม่ใส่สารกันบูด
า
อืม
เฮ้ย
ไม่ใส่สารกันเสีย
เอฟ ซีตัวจริง
ไม่ใส่ปลาทูน่าล้อเล่นครับ
<chuckles>
ก็คือในส่วนตรงนี้เองเนี่ยเราเรียกมาเพื่อทำการแพ็คปิดฉลากคือรถตัวนี้ฮะจะไปรับมาเป็นใบพาเลทเอามาในลายที่เราจะทำการแพ็คนะครับ
เป็นล็อกล็อกกระดาษนั้นใช่ไหม
ใช่ครับก็โตตามเหมือน
อ่าอย่างนี้อย่างนี้เขาเรียกว่าพาเลทนะทุกคนเผื่อใครไม่รู้ อ่าเขาเรียกว่าพาเลทหนึ่งพาเลทคือหนึ่งแพ็คนี้
หลังจากที่เราพันฟิล์มเสร็จแล้วเราจะมีการติด tag บาร์โค้ดที่เป็น คิว อาร์ code ในบาร์โค้ดเนี่ยจะมีในส่วนของรายละเอียดของตัว product แล้วก็จำนวนของ product อยู่
หลังขั้นตอนต่อไปยังไงฮะ
หลังจากที่สินค้ามาที่ไลน์ที่ทำการแพ็คแล้วเนี่ยพนักงานก็จะทำการตรวจสอบก่อนว่าสินค้าเนี่ยตรงกับสิ่งที่เราต้องการแพ็คไหมไปตาม sales order หลังจากที่ตามการตรวจเช็คจำนวนอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยพนักงานก็จะตัดฟิล์มออกนะครับแล้วก็สายพานก็จะถูกลำเลียงสินค้ามาที่ตัว B-Pallet ตัว
โอ้ เบิ่งแม่เครื่องจักรเครื่องมือเพิ่นเนาะ
B-Pallet ก็จะทำการดูดสินค้าเนี่ยขึ้น conveyor แล้วก็เข้าสู่
โอ้
step ของการปิดฉลากต่อไป
คือก่อนที่จะมากระบวนการตรง warehouse เนี่ย
ครับ
เราทำการใส่พาเลทแล้วฟิล์ม wrap ปิดเรียบร้อย แล้วเราจะ wrap ทำไมฮะ
น่าดิ
เราไม่เอาขึ้นมาเลย
การรัดเนี่ยก็คือเพื่อป้องกันฝุ่นป้องกันพวกอะไรที่ปะปนมากับ product
เอาตรงก็คือเสียต้นทุนในการผลิตเพิ่มแต่เพื่อความมั่นใจใช่ไหมให้มันแบบไม่มีสิ่งแปลกปลอม
ไม่มีฝุ่น
เฮ้เขาก็ทำเพื่อคุณภาพสินค้าเขานะครับทุกคนสุดยอดเป็นลมดูดเนาะสุญญากาศ
นั่น เป็นลมดูดเพราะว่าเป็นสุญญากาศนะฮะเพราะว่าตัวกระป๋องเนี่ยผลิตภัณฑ์เรามีทั้งในส่วนของตัวที่เป็นเอ่ออลูมิเนียมซึ่งถ้าเราใช้ระบบแม่เหล็กเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะดูดได้
อือหือ
ไม่ทำง่ายๆนะทุกคนบอกเลยขั้นตอนเยอะกว่าที่เราคิดไปเยอะมาก
อันนี้มันคือเครื่องอะไรเหรอคะ
โอ
เครื่องปิดฉลากครับ
้
ฉลาก
ใส่สลาก
เป็นตัวฉลากที่เอามาหุ้มตัวกระป๋องก็จะ
ตรงนี้ถ้าเกิดกดจะเป็นยังไงครับ
อ๋อสายพานก็จะหยุดครับ
อ๋อจะหยุดทันทีเลย
อ่า
ลองยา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 
ไม่ลอง นี้ก็คือจะเป็นเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์ก็คือจะดูว่าสินค้าที่อยู่ข้างในเนี่ยมีอะไรปลอมปนไหมอย่าง
โอ้มีเอ็กซเรย์พร้อม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เช่นพวก ก้างตัวใหญ่เอ่อตัวเหล็กตัวอลูมิเนียมใช้ตัวรังสีเอ็กซเรย์ในการตรวจเลยครับถ้าสมมติว่ามีสิ่งแปลกปลอมมามันก็จะ
โอ้โอ้
reject ออกก็คือจะมีตัวดีดออก
อ๋อ
โอ
หลังจากนั้น้เนี่ยกระป๋องก็จะถูกลำเลียงครับ
ยทุกคนคักแฮง
ทำไมมันต้องวนๆเนี่ยมันไม่แบบไปทีเดียว
อืม
อ๋อเราเป็น automation ซึ่งเราใช้ speed ค่อนข้างสูง
อ๋อ
เราดังนั้นเราต้องการ
ป๊อดโรงงานเมืองไทย
gap ในการที่จะให้มันวิ่งค่อนข้างนาน
อ๋อให้มันนานให้มันนาน
เพราะว่า
สุดยอด
ไม่ต้องวน
ถ้าสมมติระยะมันสั้นเนี่ยมันก็จะทำให้มันเร็วพอมันเร็วเสร็จมันจะชนกันได้ง่าย
อ๋อเครื่องจักรก็ชนกันเองจะซื้อเครื่องจักรอย่างเดียวอ่ะยังมีตังค์ยังซื้อไม่ได้นะต้องคำนวณทุกอย่างให้ครบนะไม่งั้นมันทำงานด้วยกันไม่ได้
น้องปลากระป๋องเรายังเดินทางไม่จบนะทุกคน
อืม
เรายังต้องมาผ่านด่านต่อ
เราก็ไหลลงมาเรื่อยๆทีละกระป๋องปึ๊บก็ตอนนี้เราต้องมาตรวจคุณภาพทางด้านกายภาพเลขายได้
รูปลักษณ์ภายนอกแบบว่าดูโอเคหรือยังอ่า
ใช่เรียบร้อยพอเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะเก็บใส่ลังตรงนี้จะเป็นเครื่อง
โอ้โห
stack นะครับเครื่องเนี่ยจะถูกลำเลียงแล้วก็ stack ก็คือเราใส่สี่ช่องแล้วก็ stack สี่ชั้น
อ๋อ
อ๋อมันเหมือนมันมันรวมเป็นสีให้เรา
อ่า ใช่ เราไม่ต้องมีคนมาสวม
อ่าแพ็คโหลเหมือนแพ็คโหลให้
ใช่
อ่า
น้องปลากระป๋องเรายังเดินทางไม่จบนะทุกคน
อืม
เราต้องไปให้สุด
ใช่ใช่เอามาเป็นชั้นอย่างนี้
เดินทางมาไกลแฮงนี่
อ่าเนี่ยฮะ
เออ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 ลองพูดหน่อย
ว้าว
ปลาน่าจะตายแล้ว
ปองปลาซีเล็กทูน่าไทยแ
จะปาออกเลยเราเข้าในนี้ไปทำไมฮะ
วอร์มชิงหมายความว่ากระป๋องเนี่ยมีความอุ่นระดับหนึ่งเพื่อที่เวลาเราสวมชิงเนี่ยอุณหภูมิไม่ต่างกันเยอะการชิงจะได้สวย
ลนด์ โอ้โห
อ๋ออ๋อ get ละ
บาร์โค้ดมันถูกยิงไปตรงนี้มันจะขายเป็นตัวเดี่ยวนะฮะดังนั้นเนี่ยวิธีการของเราเนี่ยถ้ามีการรูปแบบการแพ็คเราต้องปิดบาร์โค้ดก็คือต้องมีการเรียง
ปิดบาร์โค้ดเหรอ อ๋อนี่นะฮะทุกคนดู
จะมีการปิดบาร์
เห็นไหมฮะเขาจะปิดบาร์โค้ดไปในนี้อันนี้ก็ได้อันนี้คือเตาชิงนะ
เตาชิงครับ อันนี้เราจะมีการเอ่อ
ความร้อนอีกรอบหนึ่ง
ให้ความร้อนสอง
เฮ้ยมัน
อ่า ให้มันชัด
กระชับใช่ไหมให้มันโอ้ยตรงนี้อุ่นๆเลยนะเนี่ยมีไอไอร้อนๆออกมาตรงนี้เลยรอบแรกว่าจะยังไม่ยังไม่เป๊ะ
ไม่เป๊ะไม่เป๊ะเดี๋ยวเราดูรอบสอง
อ่ายังไม่เป๊ะ อ่าไปดูรอบสองโอ้ออกมาเป๊ะเลย
มันรัดแน่นเลย
เป๊ะเลยผมไปถึงอันนี้อันนี้อันนี้คือเป๊ะแล้วเรียบร้อย
เอาตัวกระป๋อง
อ่าใส่อย่างนี้
โอ้โห
ที่เรามีการติดตัวบาร์โค้ดแล้วเนี่ยใส่
แพ็ค
อ่าฮะ
ตัวกล่อง
กว่าจะได้เป็นแบบทูน่ากระป๋องสักหนึ่งอันอ่ะทุกคนผ่านกระบวนการโคตรเยอะ
อือฮึ
แล้วใช้แบบทุนเยอะมากอ่ะ
อ๋อ
กว่าจะออกมาเป็นให้เราแบบกินอ่ะกระป๋องหนึ่งอ่ะ
บอกเลยว่าไม่ง่ายเลยนะละเอียดมากจริงๆแล้วก็รักษาคุณภาพความสะอาดต่างๆคือเห็นชัดเจนเลยว่าสุดยอดอันนี้ก็คือจบแล้วใช่ไหมครับ
ครับหลังจากที่พนักงานใส่เรียบร้อยแล้วก็จะรูดเทป
อืม
ตัวบาร์โค้ดเรียบร้อยแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนการรูดเทปแล้วก็ inkjet ที่กล่องแล้วก็ชั่งน้ำหนัก
เออถ้าเกิดน้ำหนักตรงทุกอย่างผ่าน
อ่า จะสีเขียว
ตัวเขียวผ่าน
อ่า
แล้วถ้ามันแดงเราก็ต้องไปใส่ให้มันพอดีอะค่ะ
เราก็จะเปิดดูว่าเฮ้ยมันไม่ครบจริงหรือเปล่านะครับแต่
อ๋อ อ๋อ
เปิดเปิดกล่องเงี้ยเหรอฮะ
โดย ใช่ครับซึ่งซึ่งเราจริงๆแล้วเราค่อยๆใส่เทละก็หลังจากที่ผ่านมาเรียบร้อยนะครับก็พนักงานก็จะลำเลียงตามอ่าเรียงเป็นพาเลทแล้ว
ครับ เป็นอย่างนี้
อือหือ
พร้อมที่จะจะส่งไปให้กับ ดี ซี กระจายสินค้าต่อไป
ว้าว
อ๋อก็คือว่าจบขั้นตอนการผลิตทุกอย่างแล้ว
จบอ่า
ก็จะได้ซีเล็กทูน่าในน้ำเกลืออย่างนี้ค่ะทุกค
นี่ ดู อ่าเป็นอย่างนี้
โอ้โ
น
เลยโอ้โห
ห
กว่าจะออกมาได้น้องแบบมาจนภัยเยอะมาก
นี่เนาะทุกคน ว้าว ไทยแลนด์ทุกคน นี่เนาะคือสุดยอดอีหลีโรงงานประเทศไทย โอ้โห ยืนหนึ่งของความสะอาดได้มาตรฐานโรงงานใหญ่ทุกคน ว้าว ไทยแลนด์ทุกคน ตามคลิปอีหลีเนาะ สาวอนก็บ่เคยเห็นจากเทื่อเนาะ คือแบบเฮาก็มีแต่ซื้อกินนะ เฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นผลิตแนวใด เอาปลาหยังมาเฮ็ดเฮาก็บ่ฮู้เนาะทุกคน คือปองปลาซีเล็กทูน่านี่นะ คนลาวก็มักกิน ตามห้างสรรพสินค้า ตามห้างตลาด ตามเอียงทั่วไป มีหลายแห่งทุกคน คนลาวนิยมกิน แล้วเราได้มาเห็นโรงงานแบบนี้ ก็เฮ็ดให้เรายิ่งมั่นใจไปอีกทุกคน ป้าทุกคนเพิ่นแบบว่า ยึดถือความสะอาดนะเนาะ ความได้มาตรฐานของโรงงานนะทุกคน เบิ่งแม่ก่อนสิเข้าไปได้ ใส่ชุดใส่อะไรทำไมมาแบบ มาสกรีนเอาอันสิ่งแปลกปลอมสิ่งเปื้อนเปื้อเอียงต่างๆออกอีกทุกคน ที่มันจะติดกับชุดเฮาไปนะ แล้วก็ล้างเกิบล้างรองเท้าล้างมือ แล้วที่สำคัญเนาะ การผลิตปองปลาซีเล็กทูน่านี่ก็หลายขั้นตอนคือกัน เนาะ แบบมาทำความสะอาดนู่นนี่นั่นมาแกะเอาเปลือกออกเอาก้างออกเนาะ คือแบบมีหลายขั้นตอนแล้วก็แบบผ่านกรรมวิธีหลายเราก็ได้เห็นในคลิปแล้วเนาะทุกคนเราได้เห็นแบบนี้เราก็ได้ฮู้เนาะมีความฮู้และนี่คือโรงงานปลากระป๋องซีเล็กทูน่าของเมืองไทยไทยแลนด์ทุกคน แล้วก็ว้าวไทยแลนด์ทุกคนสุดยอดเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะสาวอนก็จะขออนุญาตเนาะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สาวอนในเด้อสำหรับใครที่ว่าใจดีมีน้ำใจเนาะอยาก support สาวอนอยากให้กำลังใจสาวอนก็อยากกดข้ามโฆษณาเจอกันคลิปต่อไปทุกคนบ๊ายบาย